สวัสดีครับ พบกับ Anews Time เหมือนเช่นเคยครับ กับการรายงานข่าวสารทุกแวดวงสังคมทั้งในและต่างประเทศนะครับ ในส่วนเนื้อหาสาระในคลิปนี้จะเกี่ยวข้องกับมาตรการเงินเยียวยาของเกษตรกรนะครับ แต่มีการ เสียงแตกเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างสองกระทรวงหลักที่ดูแล มาตรการโครงการนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระว่าจะดุเดือด แล้วก็มีการ โยนความรับผิดชอบให้กันเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ฟังข่าวแล้วก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นี่เป็นแต่เพียงข่าวส่วนข้อเท็จจริงก็รอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ นั่นก็คือประเด็นที่ มีการดราม่ามีการประท้วง มีการ พูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่อย่างกว้างขวางนะครับ นั่นก็คือสิทธิ์ของข้าราชการประจำนะครับ ว่า ข้าราชการประจำที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ยนะครับ จะสามารถรับเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือน ด้วยอีกหรือไม่นะครับ เพราะว่าแต่เดิมนะครับพูดไว้ก่อนก็คือข้าราชการประจำเนี่ยยังได้รับเงินเดือน เป็นประจำทุกเดือน ไม่มีการหักเงินเดือนจากรัฐบาลเป็นผู้ดูแลนะครับ นี่คือสิทธิ์แรกที่ข้าราชการประจำได้รับ แต่อีกสิทธิ์หนึ่งที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง แล้วก็จะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้ด้วยนั่นก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยาจาก ส่วนของเกษตรกรเนี่ยนะครับ นี่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เพิ่งจะมีการพูดถึงในช่วงวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือทายาทของเกษตรกรที่เสียชีวิตนะครับจำนวนเนี่ยแสนกว่ารายนะครับ ตั้งแต่รอบแรก ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน รอบที่สองอีกแสนกว่าคนนะครับ รวมสองกลุ่มเนี่ย รวมสอง สอง สองรอบเนี่ยนะครับแสนกว่าคนเนี่ย ทายาทจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับ ผมก็ได้ทำข่าวเสนอออกไปเหมือนกันว่าข่าวณตอนนั้นคือมีโอกาสที่ทายาท ของผู้เสียชีวิตที่เป็นเกษตรกรนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาแทน แต่ณวันนี้เกิดเสียงแตกขึ้นนะครับ ในหน่วยงานที่รับผิดชอบไปฟังกันเลยนะครับ เริ่มกันแรกเริ่มแรกกันที่เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนายกษาปณ์เงินรวงรอง ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หรือรองผู้จัดการธกสเนี่ยนะครับ ได้สรุปยอดของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งทางธนาคาร ธกสได้รับ รายชื่อมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เพื่อทำการโอนเงิน แล้วก็พบมีเกษตรกรนะครับ ซึ่งเสียชีวิตรอบแรกเนี่ยห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย รอบที่สองอีก หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รายนะครับ รวม หนึ่งแส เก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด รายสำหรับเกษตรกรที่เสียชีวิต ซึ่งรอบที่สองนะครับก็ได้มีการเริ่มทยอยโอนเงินจ่ายให้กับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะดำเนินการโอนไปจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ โดยไม่เว้นวันหยุดนะครับ เมื่อวาน เอ่อ เมื่อวานวันซืนนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็มีการโอนเช่นเดียวกัน ส่วนข้อมูลนะครับของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ครั้งต่อไป ธกส.ก็จะได้รับจากกระทรวงเกษตรเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันพุธจะได้รับรายชื่อจากกระทรวงเกษตรอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะได้ทำการโอนเงินในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ก็จะมีการ ส่งรายชื่อกลับไปยังกระทรวง กลับไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็มีการ หารือกันในส่วนของ แนวทางนะครับ ที่จะมอบสิทธิ์ให้กับ ทายาทของเกษตรกรที่เสียชีวิตต่อไปหรือไม่นะครับ ก็เรียกว่าน่าจะอยู่ในขั้น กระบวนการหารือ อันนี้เป็นคำกล่าวของนายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นะครับ ทีนี้ ไปดูฝั่งของ นายใหญ่กระทรวงเกษตรบ้างครับ ก็คือนาย เฉลิม ศรีอ่อน นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ ขออภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการพูดถึงความไม่ชัดเจน นะครับ ของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรว่า อยากจะให้ทำความเข้าใจก่อนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่รับผิดชอบ การรับลงทะเบียนรวบรวมรายชื่อและตรวจสอบเบื้องต้น เท่านั้น แต่ไม่ได้มีอำนาจพิจารณา ว่าผู้ใดมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรดังกล่าว ทั้งนี้ ข้าราชการที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นอาชีพที่สองรวมถึงกรณีเกษตรกรที่เสียชีวิตแล้วทายาทจะได้รับเงินเยียวยาแทนหรือไม่นั้นนายเฉลิมชัยได้ชี้แจงว่าที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ ส่งรายชื่อให้กับกระทรวงการคลังเพื่อดำเนินการคัดกรองและตรวจสอบความซ้ำซ้อน กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนและตรวจสอบกับผู้ที่ได้รับสวัสดิการ ผ่านระบบข้าราชการบำนาญและระบบประกันสังคมตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาก่อนจะส่งกลับมาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกครั้งนะครับเพื่อส่งมอบข้อมูลรายชื่อต่อให้กับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ยดำเนินการจ่ายเงินต่อไป ซึ่งในการนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้บอกว่าขอชี้แจงว่า หน่วยงานที่กำหนดเกณฑ์และทำหน้าที่คัดกรอง ไม่ให้สิทธิ์ซ้ำซ้อนคือกระทรวงการคลัง ฟังดีๆนะครับ หน่วยงาน ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์และทำหน้าที่คัดกรอง เพื่อที่จะไม่ให้สิทธิ์ซ้ำซ้อนกันคือกระทรวงการคลัง และคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ดังนั้น การจ่ายเงินเยียวยาให้ข้าราชการที่อยู่ ในทะเบียนเกษตรกรหรือไม่นั้น การตัดสินใจเป็นหน้าที่และอำนาจ ของคณะกรรมการ กลั่นกรองการใช้เงินกู้และ ต้องเป็นมติของคณะรัฐมนตรี นี่เป็นคำกล่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนอกจากนั้นท่านยังต่ออีกว่า หากทางคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้เห็นสมควร ให้ได้รับสิทธิเยียวยาและเสนอให้คณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีมติออกมากระทรวงเกษตรพร้อมที่จะดำเนินการทันทีเพราะมีฐานข้อมูลรายชื่อทั้งหมดอยู่แล้วสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและไม่มีตกหล่นนะครับ ส่วนกรณีที่ทางด้านของนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้แถลงข่าวว่าการตัดสินใจจ่ายเงินเยียวยาให้ข้าราชการ ที่มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนของเกษตรกรด้วยเนี่ยเป็นอำนาจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น คงจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับนี่คือ ทางด้านของรัฐมนตรีเกษตรออกมาพูดนะครับคือเป็นการคือก่อนหน้านั้นน่ะโฆษกกระทรวงการคลังนายลวรณเนี่ยบอกว่าการจะพิจารณาว่าข้าราชการที่เป็นเกษตรเนี่ยนะที่เป็นเกษตรกรด้วยเนี่ยจะได้เงินไม่ได้เงินเยียวยาเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีเกษตรสวนแล้วนะครับบอกว่ามันเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันนะครับส่วนความคืบหน้านะครับของการพิจารณาว่า ข้าราชการมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นั้น นะครับในข้อนี้ทางด้านของนายอนันต์สุวรรณรัตน์นะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้หารือกับคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้แล้วเห็นว่า ข้าราชการกลุ่มนี้ไม่สมควรได้รับสิทธิ์นะครับเพราะว่ามีเงินเดือนประจำอยู่แล้วนะครับโดย จากนี้จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบต่อไป นั่นแสดงว่าเรื่องสิทธิ์ของ ข้าราชการที่เป็นเกษตรกรนะครับข้าราชการประจำที่เป็นเกษตรกรนะครับว่าจะได้รับสิทธิ์ รับเงินเยียวยาเกษตรกรอีกสามเดือน ห้าพัน บาทด้วยหรือไม่เนี่ยนะครับเดือนละ ห้าพัน บาทด้วยหรือไม่เนี่ย อันนี้มีเพียงการหารือระหว่างระหว่างนะครับระหว่าง กระทรวงเกษตรกับคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ นะครับแล้วก็มีความเห็นตรงกันนะครับก็คือข้าราชการกลุ่มนี้ไม่ควรที่จะได้รับเงินเยียวยาด้วย แต่ว่าก็ยังไม่เป็นการยุตินะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีทราบต่อไป นะครับขยับมากันที่เรื่องของทายาทบ้างนะครับในส่วนของเกษตรกรผู้เสียชีวิตจำนวนประมาณแสนกว่ารายนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เอ่อขอดูข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะครับที่จะเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้พิจารณาอีกครั้ง ว่าควรจะตัดรายชื่อออกหรือโอนให้ทายาทรับแทน นะครับซึ่ง ทางด้าน รัฐมนตรีเกษตรนะครับมีความเห็นว่าไม่ควรจ่ายแล้ว นะครับไม่ควรจ่ายแล้วนะครับแต่เนื่องจากเงินเยียวยาทั้งหมดนี้เป็นเงินกู้ของรัฐบาลดังนั้นการดำเนินงานใดๆ จึงต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ก่อน นะครับ คือสรุปเนี่ยตามแนวทางที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดูแลอยู่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือทายาทของผู้ที่เสียชีวิต แนวทางหรือความเห็นคือไม่ไม่สมควรที่จะได้รับสิทธินั้นแล้ว ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นโฆษกของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับได้มีการโพสต์ ที่ Facebook ส่วนตัวนะครับดร.ธนกรวังบุญคงชนะ นะครับ ได้มีการชี้แจงกรณีที่นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้กล่าวพาดพิงกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการพิจารณา รายชื่อของข้าราชการประจำที่เป็นเกษตรกรให้ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนโดยมีการอ้างถึงหนังสือของกระทรวงการคลังด่วนที่สุดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อแจ้งผลการดำเนินงาน ของกระทรวงการคลังโดยส่วนหนึ่งของใจความนั้นได้ระบุว่าการตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลเกษตร ผู้มีสิทธิ์ ขออภัยครับการตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์ รับเงินเยียวยาตามโครงการ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรต้องดำเนินการให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังระบุอีกด้วยว่าการโอนเงินของธกส จะโอนเงินให้กับเกษตรกรตามข้อมูลที่สำนักงานเศรษฐกิจ การเกษตร ได้ตรวจสอบยืนยันตัวตนของเกษตรกรที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกต้องและครบถ้วนแล้วเท่านั้น เห็นไหมครับ ทางด้านของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนาย เฉลิมชัย ศรีอ่อนนะครับได้ออกมาพูดถึง เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่อำนาจหน้าที่นะครับในการตัดสินว่าใครจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ ให้ได้รับเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีเกษตรบอกเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังนะครับ แต่ว่า ใน Facebook ของ เอ่อ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของนายธนกรนะครับได้มีการ เอ่ยถึงคำกล่าวของที่ปรึกษา รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็คือของนายอลงกรณ์พลบุตรว่า เอ่อเขาเรียกมีการอ้างถึงนะครับมีการอ้างถึงจดหมายด่วนที่สุดนะครับจากกระทรวงการคลังถึงกระทรวงเกษตรนะครับเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมนะครับได้มีการเอ่ย แล้วก็มีการระบุอำนาจหน้าที่ในการตัดสินว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่จะต้อง ดูแลแล้วก็ มีอำนาจในการพิจารณาตัดสินว่าใครจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับโดยมีการโยงไปจนถึงสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สุดท้าย พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ยังต้องรอต่อไปนะครับ ในส่วนของข้าราชการประจำหลายฝ่ายก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าไม่สมควรที่จะได้รับสิทธิ์ในมาตรการเยียวยาของเกษตรกรเนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่า ท่านได้รับเงินเดือนประจำอยู่แล้วแล้วก็ ไม่มีการหักเงินเดือนนะครับมีการดูแลโดยตรงจากรัฐบาลอยู่แล้วอันนี้ก็ เป็นสิทธิ์ที่ข้าราชการประจำได้รวมถึงสวัสดิการอื่นๆที่ได้ประจำอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า ในส่วนของทายาทของเกษตรกรผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยังยังมีแตกเป็นสองเสียงแต่ว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรเองเบื้องต้นนะครับที่มีการ ปรึกษาหารือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะกับคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้นะครับคนที่จะอนุมัติและเสนอครม.เนี่ย ก็คือยังมีความเห็นว่าทั้งข้าราชการประจำและก็ทายาทของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่สมควรที่จะได้รับสิทธิ์ นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นนะครับกระทรวงเกษตรก็ดีกระทรวงการคลังก็ดีก็ไม่ใช่ผู้ตัดสินนะครับคนที่จะตัดสินก็คือคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ แล้วก็เห็นสมควรแล้วก็เสนอเพื่อพิจารณาขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีต่อไป นะครับก็จะมีเป็นกระบวนการตามขั้นตามขั้นตามตอนประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็เอามาฝากไว้เท่านี้ เริ่มเริ่มที่จะมีเสียงแตกนะครับทั้งกระทรวงการคลังทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับหลายฝ่ายเริ่มออกมาให้สัมภาษณ์ที่ ค่อนข้างจะ สวนทางกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่มันจะเป็นนะครับก็คือการตัดสินที่มันยุติลงก็เดี๋ยวรอความชัดเจนจาก คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเข้าที่ประชุมแล้วจะสรุปออกมาว่าอย่างไรทั้งข้าราชการประจำทั้งทายาทของผู้ที่เสียชีวิต ทายาทของเกษตรกรผู้ที่เสียชีวิตนะครับจะได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้หรือไม่ติดตามกันต่อไปขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับผิดถูกประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยในเนื้อหาของคลิปนี้เป็นแต่เพียงการยกคำกล่าว แล้วก็บทสัมภาษณ์นะครับของแต่ละบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ มาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเอ๊ะทางด้านของกระทรวงเกษตร คิดอย่างไรพูดอย่างไรทางด้านของกระทรวงการคลังคิดอย่างไรพูดอย่างไรนะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่หน่วยงานสูงสุดนะครับก็มีคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ แล้วก็ขยับขึ้นไปก็คือเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อขอพิจารณาอนุมัติ จบแบบไหนติดตามมาต่อไปขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Anews Time ด้วย สวัสดีครับ